สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้วันดีพี่น้องวันพฤหัสบดีครับที่ 29 พี่น้องครับ มิถุนายนนะครับ วันนี้พาพี่น้อง FC มาดูไม้มงคลอีกหนึ่งต้นพี่น้องครับเป็นชวนชมสายพันธุ์อาราเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าไม้ต้นนี้จะแปลกนะครับ ไม่เหมือนเขานะครับพี่น้องครับหายากบอกเลยว่าหายากนะครับ เป็นสายพันธุ์อาราเหมือนกันพี่น้องครับประเภท Big F อายารานะครับ ไม้ต้นนี้มีลักษณะที่ไม่เหมือนต้นอื่นพี่น้องครับนะ ก็คือเขามี9ยอดพี่น้องเป็นไม้9ยอดนะครับ ไม้มงคล9ยอดนะครับ ก็วันนี้ก็วันที่29พี่น้องครับก็เลยจะพาพี่น้อง FC มาถอนรากหน่อยพี่น้องครับถอนขึ้นมานะครับ ดูจากใบเขาพี่น้องครับใบมันเหลืองๆพี่น้องนะครับ ใบเหลืองใบไม่อยากจะแตกเลยพี่น้องครับนะครับ ไม้ไม่ค่อยจะมีใบพี่น้องครับ ก็สันนิษฐาน ไว้อย่างแรกเลยพี่น้องครับดินผมมันไม่ดีนะครับ ไม้ต้นนี้ดินไม่ดีครับและก็ไม่มีปุ๋ยกิน อย่างแรกก็คือดินมันไม่ดีพี่น้องนะครับ อย่างสองก็ ไม่มีปุ๋ยหรือ ธาตุอาหารในดินให้กินนะครับ รดน้ำไปก็มีแต่จะเน่านะครับพี่น้องครับ ก็เป็นไม้มงคลพี่น้องนะครับชวนชม9ยอดนะครับ ผมก็มีอยู่ต้นเดียวพี่น้องครับนะ ไม้ทั้งสวนมีอยู่ต้นเดียวส่วนมากจะมีแต่5ยอด7ยอดพี่น้อง แต่ไม้ต้นนี้ผมเลี้ยงมาพี่น้องครับก็ไม่ค่อยอยากโตเท่าไหร่นะครับ ที่ผมชอบมันเพราะว่ามี9ยอดนะครับพี่น้องครับโดยที่เราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถอนขึ้นมาดูพี่น้องครับนะ ตามที่ผมสันนิษฐานไว้พี่น้องดินมันไม่ดีนะครับดินอุ้มน้ำสองเลยปุ๋ยไม่มีนะครับพี่น้องครับ ผมก็จะเอาออกพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับเป็นไปตามที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ ดูจากดินแล้วพี่น้องนะครับ ก็คงจะ คิดไว้ไม่มีผิดหรอกพี่น้องครับ ดินไม่ดีพี่น้องดินไม่โปร่งนะครับ ดินยังอุ้มน้ำอยู่พี่น้องครับ รดน้ำไปพี่น้องครับเนี่ย ดินไม่มีปุ๋ยเลยพี่น้องปุ๋ยก็ปุ๋ยค้างปีพี่น้องครับนี่ปุ๋ยเก่านะครับ และดินนี่ก็ มีแต่ทรายพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นดินเก่าที่ผมมาปลูกพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ชวนชมรดน้ำพี่น้องนะครับผมก็รดน้ำเมื่อวานแล้วก็ฝนก็ตกใส่อีกพี่น้องครับ ดึงขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับ สาเหตุเพราะว่า ดินไม่ดีพี่น้องครับนะไม้ไม่มีอาหารกินพี่น้อง รากเขาก็จะแตกอย่างนี้แหละครับนี่ ถอนดินขึ้นมาพี่น้องครับ รากไม่เกาะดินเลยพี่น้องครับนี่ รากฝอยแทบไม่มีเลยพี่น้องครับ เป็นดินไม่ดีพี่น้องดินไม่ดีนะครับ ดินมันอุ้มน้ำพี่น้อง ครับ ไม้ตัวนี้ผมก็ชอบนะพี่น้องครับ ผมอาจจะไว้นั่งแท่นไม้สีดำๆก็ได้พี่น้อง ผมชอบที่มันมี9ยอดนะครับ เป็นไม้เพาะเมล็ดพี่น้องครับเป็นไม้เพาะเมล็ดครับ รากตะขาบนะครับ มันมี9ยอดนะพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวจะตัดใบให้ดูพี่น้องนะครับ มันไม่ได้มีทุก บางมันไม่ได้มีทุกคนนะพี่น้องครับ ไม้เนี่ยนะครับ9ยอดเนี่ย น้อยมากพี่น้องมันจะมา9ยอด ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ครับผมพี่น้องครับ นี่ผมก็ลิดใบออกไปหมดเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับไม้9ยอดต้นนี้พี่น้องครับนี่ ก็เป็นไปดังที่เราคิดไว้นะครับพี่น้องครับ ดินมันไม่ดีดินไม่มีสารอาหารกินพี่น้องนะครับไม่มีปุ๋ยครับ ก็ผมก็ใช้วิธีการสังเกตเอาพี่น้องนะครับ กิ่งไม่ค่อยอยากจะมีพี่น้องครับ ใบน้อย ใบเหลืองพวกนี้พี่น้องนะครับ ผมก็ใช้วิธีการสังเกตนะครับ ปลูกมาตั้งนานยังอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ ผมก็ถอน ขึ้นมาริดใบเสร็จผมก็ไปล้างแล้วพี่น้อง ครับ ก็ต้องมาไล่เอา รากฝอยออกอีกพี่น้องครับนะจะตัดรากฝอยออกรากฝอยบางเส้นก็เริ่มเน่าแล้วพี่น้องครับเนี่ย มีร่องรอยนะครับ เริ่มเน่านะครับเพราะว่าดินมันอมน้ำพี่น้องนะครับดินมันอมน้ำ นะครับ รดน้ำไปก็เหมือนเดิมพี่น้องครับนะ อมน้ำไว้นะครับ ทีนี้รากมันก็จะอบความร้อนนะครับ รากมันก็จะเริ่มเน่าพี่น้องปลูกไปก็ไม่โตพี่น้องครับไม้แบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลยพี่น้องครับถ้าเป็นอาการแบบนี้ก็ถอนขึ้นมาพี่น้องนะครับถอนขึ้นมาแขวนไว้ เดี๋ยวเราแต่งรากใหม่ปลูกใหม่พี่น้องนี่ ร่องรอย เริ่มเน่าพี่น้อง ดินมัน ไม่ระบายน้ำให้พี่น้องครับนะ เป็นไม้เก้ายอดพี่น้องครับโดยที่ผมไม่ต้องมาแต่งอะไรเลยนะครับ เขาเกิดมาเขามีแบบนี้พี่น้องครับมีเก้ายอดนะครับ ผมก็เลยชอบมันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9ยอดหรือ9กิ่งนะครับพี่น้องครับ9เสาพี่น้องนะครับ บางคนเรียก9ยอดบางคนเรียก9เสาบางคนเขาเรียกเป็นเสาพี่น้องนะครับ บางคนก็เรียก เป็นยอดนะครับ9เสา ก็จะสวยงามพี่น้องนะครับ ผมก็จะสังเกตเอาพี่น้องครับถ้าใบมันเหลืองนะครับพี่น้องครับ กิ่งมันไม่ค่อยมีหรือใบมันน้อยนะครับใบน้อยไปผมก็จะ ถอนขึ้นมาแบบนี้พี่น้องครับนะ อย่างเพชรบ้านนาพี่น้องครับโซโคนะครับ เพชรบ้านนาผมไม่เคยไปยุ่งมันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมรดน้ำไป ดินมันแห้งพี่น้อง รดไปมันเปียกก็จริงพี่น้องครับเดี๋ยวก็แห้งนะครับผมก็เลยคิดว่าผมไม่ไปยุ่งมันนะครับอย่างเพชรบ้านนานี่ ต้นนี้พี่น้องครับนี่ มีแต่อ้วนอย่างเดียวพี่น้องถึงกระถางเขาจะไม่ดีพี่น้องครับนี่กระถางมันแตกพี่น้องครับ ผมไม่เคยเปลี่ยนดินให้เลยพี่น้อง ครับ ไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่รดน้ำไปน้ำมันก็ไหลออกเหมือนเดิมพี่น้องครับนะ มีแต่จะโตไปเรื่อยพี่น้องครับไม้ต้นนี้นะครับนี่ก็เริ่มมีดอกออกมาให้เห็นแล้วพี่น้องนะครับ ลำต้นก็เริ่มแตกลายแล้วพี่น้องครับนี่ ก็เป็นสไตล์ของเพชรบ้านนานะครับพี่น้อง ไม้พวกนี้ผมก็ไม่ได้เอาออกเลยนะครับ อันนี้ผมไม่เคยไปยุ่งพี่น้องครับนะผมก็สังเกตเอาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ว่าไม้เขาไปยังไงมายังไงพี่น้อง ใบเขาเขียวครับ กิ่งยืดยาวเป็นสไตล์ของเขาพี่น้องนะครับ ก็เป็นไม้ที่ผมแต่งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกต ต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้ต้นเล็กพี่น้องนะครับ เดิมทีมันก็ ต้นมันก็ใกล้เคียงกันพี่น้องครับประมาณขวด M100 นะครับผมก็มา ทำให้มันเป็นต้นเดียวพี่น้องครับเดิมทีมันมี2ต้นนะครับ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ ผมก็มา ปาดออกเอามีดมาเฉือนออกพี่น้องครับผมก็ใช้กาวร้อน ครับ กาวร้อนหยอดติดไว้พี่น้องนะครับผม ตอนนี้เขาก็ฟื้นแล้วพี่น้องครับนะ เป็นไม้สวยไปเลยนะครับ มีราคานะครับพี่น้องครับเพชรบ้านนานะครับเนี่ยอย่าทำเป็นเล่นนะพี่น้องครับเพชรบ้านนาครับ ไม้อมตะพี่น้องนะครับ ไม้อมตะไม้ครูบาอาจารย์นะครับ เพชรบ้านนานะครับ ทุกวันนี้เพชรบ้านนาเริ่มไขว้สายพันธุ์เยอะเกินไปพี่น้องครับนะ หาเพชรบ้านนาแท้ก็ ต้องมันสังเกตเอาอีกพี่น้องครับ มันเรียนรู้เอา บ้านนาแท้บ้านนาปลอมนะครับพี่น้องครับเกสรแลบหรือเปล่า นะครับ แตกลายงาแตกหูช้างหรือเปล่านะครับ สำหรับเพชรบ้านนาอันนี้ผมไม่เคยยุ่งนะครับ ผมไม่ยุ่งมันพี่น้องครับปล่อยมันไป ว่ามันเป็นไม้ที่กินอาหารได้ดีพี่น้อง ก็หยิบยกมาให้ดูพี่น้องครับนะ หลักๆก็คือ ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับนี่ครับ เก้าเสาเก้ายอดครับ ใบมันเหลืองนะครับ ใบเหลือง ใบมีน้อยนะครับผม กิ่งไม่อ้วนพี่น้องครับ ไม้หลายปีแล้วพี่น้อง กิ่งพวกนี้พี่น้องครับเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไป ตัดกิ่งทิ้งไปกิ่งเล็กๆผมก็จะไล่ตัดทิ้งอยู่แล้วพี่น้องครับ ก็หมั่นสังเกตเอาพี่น้องครับนะ ลักษณะไหนที่ควรจะถอนขึ้นมานะครับ อย่างผมนี่ ใบเหลืองแบบนี้ถอนเลยนะครับพี่น้องครับ ใบเหลืองถอนเลยนะครับ ดูหน้าดินแล้วเปียกอย่างเดียวพี่น้องครับชื้นอยู่อย่างนั้นไม่แห้งสักทีนะครับ ผมก็ถอนนะครับถอนเลย ไม่แตกกิ่งใบมีน้อยนะครับลักษณะนี้ ก็แนะนำถอนขึ้นมานะครับพี่น้อง ถอนขึ้นมาได้ดูด้วยกันพี่น้องครับว่าไม้เก้าเสานะครับ มันมีอยู่จริงนะครับพี่น้องครับ ไม่มีร่องรอยการตัดนะครับพี่น้อง มันเกิดมาตั้งแต่กำเนิดนะครับพี่น้องครับ ก็ลาไปก่อนพี่น้องนะครับผมวันนี้มาถอนไม้ขึ้นหนึ่งต้นพี่น้องครับนะ หลังจากสังเกตมาหลายวันแล้วพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ